คว่ำบาตรทิพย์ไปอีกค่ะ กระชากหน้ากาก อี ยู สุดย้อนแย้งแอบส่งออกสินค้าไปรัสเซียเพิ่ม สอง เดือนติดโกยเงินมหาศาล กลายเป็นข้อมูลที่ทำเอานานาชาติสับสนไปตามๆกันค่ะ เมื่อกลุ่มของ อี ยู ได้ประกาศเดินหน้าคว่ำบาตรรัสเซียมาอย่างต่อเนื่อง แต่กลับเมื่อการเปิดเผยตัวเลขการส่งออกของ อี ยู ไปยังรัสเซียในเดือนมิถุนายน เพิ่มขึ้นจาก หนึ่ง เดือนก่อนหน้านั้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แตะระดับที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านยูโร หรือว่าราว หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท ตามข้อมูลการค้าต่างประเทศจากสำนักงานสถิติแห่งสหภาพยุโรปหรือว่ายูโรสเตทที่เผยแพร่เมื่อเร็วๆนี้ และแม้ว่า อี ยู กำหนดข้อจำกัดทางเศรษฐกิจต่างๆ เล่นงานมอสโกตอบโต้กรณีรุกรานยูเครนโดยตัวเลขดังกล่าวค่ะ ถือเป็นเดือนที่สองติดต่อกันที่การส่งออกจาก อี ยู ไปยังรัสเซียเพิ่มสูงขึ้น หลังจากลดลงสู่ระดับต่ำเหลือเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านยูโรในเดือนเมษายน อย่างไรก็ตามค่ะ มูลค่าการส่งออกสินค้ามายังรัสเซียยังคงต่ำกว่าเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยสิบ ล้านยูโร เนื่องจากการส่งออกของ อี ยู ไปยังรัสเซียราวๆ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยังคงอยู่ภายใต้มาตรการคว่ำบาตรที่เกี่ยวข้องกับสงครามในยูเครน โดย อี ยู ค่ะอ้างว่าเพื่อตอบโต้ปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครน อี ยู สั่งแบนส่งออกต่างๆไปยังรัสเซีย ไล่ตั้งแต่เครื่องบินตลับลูกปืน เทคโนโลยีที่ใช้ได้สองทาง ทางด้านพลเรือนและความมั่นคง สินค้าหรู และผลิตภัณฑ์อื่นๆ ข้อจำกัดเหล่านี้ส่งผลกระทบแทบจะทันทีต่อการส่งออกของ อี ยู ไปยังรัสเซีย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในคู่หูทางการค้าใหญ่ที่สุดคู่หนึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามค่ะ มีการคงสถานะอุปกรณ์อุตสาหกรรมไว้ตามเดิม เนื่องจากมันเป็นสินค้าที่ อี ยู ส่งออกไปยังรัสเซียมากที่สุด โดยในเดือนมิถุนายนมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร เพิ่มขึ้นจากเดือนพฤษภาคม ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้การส่งออกอุปทานยาก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน เติบโต หกเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่ง เดือนก่อนหน้านี้ เป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านยูโร และสูงกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนถึง สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้เวลานี้ยากลายเป็นสินค้าที่ อี ยู ส่งออกไปยังรัสเซียมากที่สุดเป็นอันดับสอง การส่งออกน้ำหอมและเครื่องสำอางของ อี ยู ไม่นับรวมสินค้าหรูที่มีราคาต่อชิ้นเกินกว่า สามร้อย ยูโร ในเดือนมิถุนายน เพิ่มขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยแปด ล้านยูโร ส่วนการส่งออกพลาสติกและผลิตภัณฑ์พลาสติกเติบโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยสามสิบสี่ ล้านยูโร ขณะที่การส่งมอบผลิตภัณฑ์ด้านสายตา เครื่องมือวัด อุปกรณ์ควบคุม อุปกรณ์ทางการแพทย์ อุปกรณ์ไฟฟ้า และชิ้นส่วนต่างๆ เพิ่มขึ้นเช่นกัน และทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะ ยังคงอยู่ในระดับต่ำกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว เยอรมนีเป็นชาติสมาชิก อี ยู ที่ส่งออกสินค้ามายังรัสเซียมากที่สุด โดยมีมูลค่าการส่งออกสินค้าที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านยูโรภายในเดือนมิถุนายน เพิ่มขึ้นจากเดือนพฤษภาคม ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนโปแลนด์ส่งออกมายังรัสเซียเพิ่มขึ้นเท่าตัวจากเดือนเมษายนและพฤษภาคม เป็น สามร้อยเก้าสิบห้า ล้านยูโร ขณะที่การส่งออกของประเทศต่างๆในแถบบอลติกเพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่ง เดือนก่อนนี้เป็น สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านยูโร สืบเนื่องมาจากมาตรการคว่ำบาตรการส่งออกเครื่องบินและชิ้นส่วนเครื่องบินจากยุโรปไปยังรัสเซีย ซึ่งเคยแตะระดับ สามพัน ล้านยูโรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลดลงสู่ระดับศูนย์นับตั้งแต่เดือนเมษายน สองพัน ยี่สิบสอง ส่วนการส่งออกรถยนต์และชิ้นส่วนรถยนต์ก็ลดลงมากกว่า สิบ เท่าในแง่ของรายปี และมีมูลค่าเพียง หกสิบสอง ล้านยูโรในเดือนมิถุนายน ตามรายงานของธนาคารกลางรัสเซียในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม รัสเซียหยุดเผยแพร่ข้อมูลทางการค้าไม่นาน หลังปฏิบัติการในยูเครนเริ่มต้นขึ้น แต่หากอ้างอิงจากข้อมูลจากบรรดาคู่ค้าของรัสเซีย พบว่าการนำเข้าสินค้าและบริการของรัสเซียลดลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สองของปีนี้ จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน มอสโกค่ะประกาศกร้าวซ้ำหลายครั้งว่าพวกเขาจะสามารถก้าวผ่านผลกระทบของมาตรการคว่ำบาตรที่กำหนดเล่นงานการส่งออก และบอกว่าจะมีการใช้มาตรการต่างๆ มาทดแทนสินค้าที่ขาดหายไป ทั้งจากที่ผลิตเองในประเทศหรือได้รับจากแหล่งอื่น อย่างเช่นจีนตุรกีและอินเดีย ในร่างนโยบายการเงินที่เผยแพร่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ธนาคารกลางรัสเซียคาดการณ์ว่าแม้เจอแรงกดดันทางการเมือง แต่ตัวเลขการนำเข้าของประเทศจะฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
พิเศษครับท่านผู้ชมสำหรับทุเรียน lover นะครับอันนี้แบบแกะเนื้อเนี่ยทุเรียนก้านยาวเกรดพรีเมียมนะครับแกะพร้อมทานหวานอร่อย หนึ่งกิโลกรัมครับ สองพันเก้าสิบเก้า บาท ซื้อ สองกิโลกรัมนะครับลดทันที หนึ่งร้อย บาทส่งฟรีกันไปเลยครับอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับทุเรียนแกะเนื้อพร้อมทานนะครับหมอนทองปราจีนเกรดพรีเมียมเนื้อสีเหลืองแห้งเนียนนะหอมมัน หนึ่งกิโลกรัม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองกิโลกรัมลดไปเลยเท่าไหร่ ห้าสิบ บาทส่งฟรีไหมส่งฟรีถ้าท่านผู้ชมอยากได้ทุเรียนแบบยกลูกนะครับอันนี้มาเลยครับทุเรียนหลงลับแลนะครับจากที่ไหนอิตรดุษ อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์ครับทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับจากอำเภอลับแลนี่มันเริ่มเลย หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับไม่มีเสี้ยนเนื้อละเอียดนะครับกลิ่นหอมดอกไม้ป่าอ่อนๆรสชาติหวานมันนะครับมาตรฐาน จี ไอ นะครับเนี่ยซึ่งได้รับการจดทะเบียนว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของอุตรดิตถ์นะครับหนึ่งลูก หนึ่งจุดห้า กิโลครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพันหนึ่งทอนบาทหนึ่งแต่ถ้าซื้อสองลูกลดไปเลยหนึ่งร้อยบาทครับ